บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากดร.วสุ โปษยนันท์กับพลังใจจากพ่อหลวง ในหลวงนอกจากจะเป็นแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรแล้ว พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับศิลปะและวัฒนธรรมต่างๆด้วยเช่นกัน
ผมว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เรียกว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในฐานะที่เป็นตัวแทนทางวัฒนธรรมของเรานะครับ ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีสถาบันเนี่ย ตัวตนของเราวัฒนธรรมของเรา มันคงจะไม่มีการสะสมและก็สร้างสรรค์ขึ้นมาได้ถึงในระดับนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่ทรงมีความรัก มีความห่วงใยประชาชนในทุกๆด้านนะครับ
ดร.วสุ โปษยนันท์คืออีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญและอนุรักษ์โบราณสถานไทย ที่มีพ่อหลวงเป็นแรงบันดาลใจสูงสุด ในการพัฒนาองค์ความรู้ด้านสถาปัตยกรรมไทย
เพียงแต่เรานะครับ ตั้งใจ ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับทำในสิ่งที่เราเองเนี่ยจะไม่เสียใจนะครับ ทำหน้าที่ของเรา ให้เต็มความสามารถ ก็จะสามารถที่จะทำให้ พ่อหลวงของเราเนี่ยนะครับทรงสบายพระทัยนะครับ ในความรักและความห่วงใยที่พระองค์มีต่อพสกนิกร ว่า พสกนิกรของท่านเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ท่านไม่ต้องห่วงมากอีกต่อไปแล้วนะครับแค่นี้ก็จะดีที่สุดแล้วครับ
ศิลปะและสถาปัตยกรรมไทย คืออีกหนึ่งเอกลักษณ์และตัวตนความเป็นไทย ที่ดร.วสุ โปษยนันท์มุ่งมั่นรักษาไว้เพื่อลูกหลานไทยสืบไป ไทยเบฟขอบันทึก ดร.วสุ โปษยนันท์กับพลังใจจากพ่อหลวง เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน